แน่นอีติ่งพะนะเพิ่นว่า
เอา ขอบคุณครับโอ้ยกรรมการมิตรผู้นาฮักทั้งนั้นเลย ความฮักจากแม่บอกแค่แค่ผู้สาวยุคใหม่ พักหอดมอปลายก็มีใจผู้บ่าวสำน้อย บอกผู้จักอายลืมได้จารีตที่ลอย เอาหัวแต่น้อยปล่อยตัวมัวแนวแม่ ยุคสมัยนี้สังคมออนไลน์ระบาด ส่วนบอกความหักทำเป็นไปพอน้ำแพงเถียงหน้าบอนเก่าที่สอบคิดเป็นไปตามแผน มือนี้เงินแสนเล็กเปล่าเสียใจของ ผ้ากันจังหอบอกเคยพ่อหมอปากคอใหญ่ ข้างหน้าเคยพ่อปากคอใหญ่วะ กอดแม่ทำไมกอดผู้ชายแน่นอีกติ๊ก บอกเคยแม่ยิงขึ้นรถกอดแล้วซ้อนท้ายเขาจับเขาทำให้เขาดันแนวรถต่อได้ มือแม่พอบายลูกหัวบอกว่าหน้าเบื่ออย่าลืมของเก่าแนวผู้เฒ่าพาเห็ดพาทำ มันสิเป็นกรรมโตไปหอดลูกเต่าเหล่าซึ่ง ปัดยับเขาทิ้งทองบ่มีพ่อไผสิถึงเจือ สองในบ้านเรือมันยังสิได้เรียนจบสาก่อน เอา ได้กระสอบไงข้างนอกวันนี้นะ เอา กอดได้ทำไมกอดผู้ชายแน่นจริงๆบอกเลยแม่คิงขึ้นรถกอดแล้วซ้อนท้ายเขาจับเขาให้เขาดันแนวหมดตัวนะ มือแม่พอบายลูกหัวบอกว่าหน้าเบื่ออย่าลืมของเก่าแนวผู้เฒ่าพาเห็ดพาทำ มันสิเป็นกรรมโตไปหอดลูกเต่าเหล่าซึ่ง ปัดยามเขาทิ้งทองบ่มีพอไหมสิจุนเจือ สองในบางเรือมันยังสิได้เรียนจบสากลเป็นลูกทหารกลับมากอดแม่ ยังบ่หันสา บ้านสีพูดเลย เจ้าคือตาหักแท้ หมอลำคณะน้อยอย่างแฟนรักมากมายเป็นต้นสาวถึงนั้น สร้างความบันเทิงพามาความมันเด็กอยู่หน้าหานเบิดคืนสอดแจง เมายาสตรีเป็นลมแล้วนมโตแล้วออกสิงแสดง เร่งรับกับจังหวะกลองที่คุณไงน้องหล่อนก็ไม่หมดแรง วัยรุ่นขาใหญ่ยังบอกว่าออกแสงแอบแทงเม็ดแตงอยู่ที่หลังลำโพง ยังไล่ไล่ ไล่ไล่กรีดใครเจอเซอร์เดินหน้าเวทีแห่งนี้หลอนยึดแล้วแน่นอน ย้ายฟาดคอ ฟาดคอใส่ทั้งดาถึงผับมูสีเมืองหมอลำหาต่ำกระเทย แดนเซอร์หมอลำก็ยังจูบดาบเต้นผิดจังหวะเพราะว่าโมดูกระเทย นางเอกหมอลำยังต้องวินเพราะถูกแย่งซีนจากกระเทยตามเคยอปพรก็ยืนเฉยเฉยไม่เข้าใจ เลยไม่ยึดจึงยอม ลมพัด พัดตึงดึงมือกันออกยาว ลมพัดตึงดึงมือกันออกยาวทั้งใหญ่ทั้งเงาสาวโคบรู้นั้นสอหอกันตั้งบอกไก่ ปังเราเอาดึงเข้าต้องไป ขนาดเพลงเอาอย่างเฮ็ดใจถึงจะช้าแค่ไหนยังเด้งได้คือกัน เห็นกระเทยบอกปากสิ่งคิดตีจากงามใดก็ได้ หรือ หรือไกลงานใดบ่มีวัน ไกลหรือไกลงานใดบ่มีวันกระเทยยึดหนาหันหน้าหันเปิดแล้วอีหลีผู้เบาแลนลิงหนีไปอยู่หลังลำโพงมาบักกันยืนโกง เบิ่งกระเทยอยู่จนแจ้ง เพื่อนสาว ยอมสีคูณหลายบ่เพื่อนสาว เย้ ขอบคุณครับ สาวสียินขอบคุณคุณแม่เจ้าภาพนะครับขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณครับนำใจครับ เฮ้ย
ขอบคุณคุณแม่เจ้าภาพเพิ่นจ้างด่วนๆได้จ้างพี่แมนมาด่วนๆเลย
เออ ครับ
มีการมีงานครับเอินใส่ได้เลยครับพี่แมนมณีวันสังกัดค่ายเพลงลำเพลินอินเดียเรคคอร์ดสาวน้อยแพงครับในการดูแลของนุ่มโจพร้อมอาจารย์ดนตรีพร้อมแดนเซอร์ราคาไม่แรงนะครับวงแมนมณีวันเต็มวงฝากไว้นะครับติดต่อได้ที่ศูนย์
ครับผม
หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้าคือว่ามีเสือมาแจกก่อน
มีครับมีครับพ่อโจครับพ่อเสือมาแจกนะครับพี่ยุทธเลย
โอ้ มีเสื้อมาแจกด้วยนะครับ
พี่น้องมีน้ำใจเขาเขามีน้ำใจขึ้นเลยครับพ่อโจครับ
เนี่ย แต่ว่านะครับมีคนอยากได้แน่อยู่นี่
บอกพี่น้องเลยครับบอกเสนอครับ
ยกมือสามหลักถ้าอยากได้เสื้อนะฮะร้องน้ำกันห้องเพลงพี่แม่นกับซิงเกิลผลงานเพลงชากับเพลงคนเมากับมีหัวใจ
ถ้าลองบ่ได้ถ้าลองบ่ได้เนี่ย
ลองไม่ได้เฮ็ดปากงามๆเอา ผู้ใดยกมือขึ้นห้องเสียงดังๆมีสิทธิ์ลุ้นรับจากพี่แมน ลองตามพี่แมนเลยครับ
คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม คนเมาก็มีหัวใจเด้อ คนเมาหักเจ้าได้ไหม สิมีบ่นอวาสนา ที่เล่ามันหักจริงเด้อลา เจ้าสิหู
ลำลำเรื่อยๆเดี๋ยวคุณแม่เนี่ย
หักแรกของดวงใจ สลักไว้ ว่าเป็นชื่อเธอ แต่เกิดไม่ให้มาคราวนี้ คนอยากร่วมชีวิตกับเธอ ไปกันเลย ชะโงกกัน
ผมเป็นทูทั้งคู่มาเลยนะ
กับเขาเท่าใด ผู้บ่าวเจ้าเป็นว่าที่ด็อกเตอร์ ส่วนอายนะเหรอ คือด็อกเตอร์ขี้เหล้า
One two three คนเมาคนเมา
คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม คนเมาก็มีหัวใจเด้อลา คนเมาหักเจ้าได้ไหม สิมีบ่นอวาสนา ขี้เหล้ามันหักจริงเด้อลา เจ้าสิหูบ่
คนเมาคนเมา
คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม หรือได้แค่เมากับนางเหงา ก็สอง ต้องใส่อีกกี่แอลกอฮอล์จังสิเศร้าหา สักที โย่ วัดโจครับผมขออนุญาตนะครับเด้อทางนี้สูงกว่าหมู่ครับ
เอาเลยครับ
โอ้ยไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงแล้ว
กับผลงานเพลงนี้ครับคนเมากับมีหัวใจครับแมนบอดี้วัน
สวงเมาอายกับบ่เศร้าหัก โอ้ยสากบ่สักตายลงมองนี้ จอบซองเจ้ามานานหลายปี แต่เจ้าก็เลือกเขา คงบ่เหมาะกับการมีความหัก เขาเหมาะคักกับการเป็นขี้เหล้า
ขี่เราวิลี
ให้คำว่าแฟนเป็นหน้าที่เขา หน้าที่ยกเรา อายสิเป็นเอง
คนเมาคนเมา one two three คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม
คนเมาก็มีหัวใจเด้อ คนเมาหักเจ้าได้ไหม สิมีบ่นอวาสนา ที่เรามันหักจริงเด้อลา เจ้าสิฮู้บ่ คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม หรือได้แค่เมากับนางเหงา ก็โซ ต้องใส่อีกกี่แอลกอฮอล์จังสีเศร้าหา สักที สวงเมาอายก็บ่เศร้าหัก โอ้ยสร้างบ่สร้างตายลงมองนี้ จอบซ้อมเจ้ามานานหลายปี แต่เจ้าก็เลือกเขา คงบ่เหมาะกับการมีความหัก เขาเหมาะคักกับการเป็นขี้เหล้า ให้คำว่าแฟนเป็นหน้าที่เขา หน้าที่ยกเหล้า อายสิเป็นเอง
เสียมันคือหน่อยจนใจผู้สิแบงเถอะพะนะ คนบางหลายพันคนแม่เสียเหลือตัวเดียวยกมือเบิดเอาลวด
อยากให้ได้วัดสุคนครับ
ผู้ใดตอบได้เลยให้เลยซิงเกิลใหม่ล่าสุดของแบรนด์มณีวันปล่อยมาแล้วผลงานเพลงอะไรครับ พี่เบาวันเขามั่นมานะ เพลงแรกด้วยนะนะ ซิงเกิล ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเมื่อกี้ครับผลงานเพลงอะไรครับเป็นหมอลำครับ
อ่า อ่ามีบ่ครับมีบ่ครับ
เน่เมื่อยครับมาเปียเขา อ่ะผู้เสียวขาวเนี่ยอ่ะ อ่า
เออ
หลายคนอยู่แต่ว่าผู้ดีตอบก่อน
ผู้ใดตอบพี่มาองหัน โอ้อันนี้คือไม่ล่าสุดเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะครับ
แล้วก็ฝากด้วยนะครับวันที่ สิบเอ็ด นี้แต่จะมีผลงานใหม่ของพี่แม่มณีวันเป็นการ cover ผลงานเพลงสวยขยี้ใจ แน่ วันที่ สิบเอ็ด เก้าโมงเช้าครับวันนี้ไปถ่าย
ครับ
เอ็ม วี มาหมาดๆเลย
ครับผม
เดี๋ยววันนี้ลองสดๆให้ฟังเนาะแน่นครับกับผลงานเพลงนี้ครับใหม่ล่าสุดจากค่ายเพลงระเบิดอินดี้เรคคอร์ดเมื่อยครับมักเมียเขา